สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ สนใจพระเครื่องเจริญกรุงนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะ ชอบองค์ไหนทักมาบอกเราได้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้ว เรามาดูรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับ รายการแรกนะ อ่า เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อขาวอมเหลืองนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะ สวยๆแบบนี้นะ ดูเนื้อด้านข้างนะครับ มีรอยยุบตัวรอยย่นตัว อ่า ดูมวลสารนะ โอ้โห ขาวอมเหลือง แก่น้ำมันตังอิ้ว ขอบบงขอบบนนะ โอ้ย เดี๋ยวไม่ชัด อ่า ท่านที่ชื่นชอบรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาท ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะครับ ชอบรายการไหนทักมาเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สอง อืม เนื้อหนุบหนุบแก่งๆนะครับ พิมพ์เกตทะลุซุ้มนะ อันนี้เป็นพระประธานนะครับ พิมพ์พระประธาน อ่า เนี่ยครับ คราบน้ำ น้ำเปลือกหอยนะครับ น้ำปูนเปลือกหอย ประมาณนี้นะ สีขาวๆ สวยมากครับ ดูมวลสารด้านข้างนะครับ หนึบๆ แห้งๆ ยุบตัว อืม ไม่ชัดเดี๋ยว อ่า นี่เลยฮะ ดูด้านหลังนะครับ อ่า รายการนี้ สี่ร้อย บาทนะครับ สวยๆแบบนี้นะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ อยากจะปิดปิดเลยนะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ อ่า โอ้พิมพ์ครับ พิมพ์พระประธานนะ ดูเนื้อนะมวลสาร มีลักปัดทอง ดูด้านข้างนะครับ อืมด้านหลัง เข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับ สภาพ สวยๆอย่างนี้นะ แบ่งปันกันไปครับ มาดูเต็มองค์นะ นี่ พิมพ์พระประธานนะครับ จัดไปครับสี่ร้อยบาทนะครับสวยๆอย่างนี้เนื้อแน่นๆอย่างนี้นะครับ รายการที่สามนะ อี พี ที่ยี่สิบสามแล้วครับเจริญกรุงพระเครื่อง ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะ อ่า อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับมวลสารแน่นๆหนึบๆด้านข้าง มีรอยยุบ เข้าไปข้างในนะครับ แห้ง ดูด้านหลังครับ รอยปูไต อ่า เม็ดมวลสาร อ่ารายการนี้รายการที่สี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ห้านะ ลงรักแดง ลงรักดำ อ่าดูนะครับ ความเก่าครับ รักยังไม่อยู่เลย รักลอก อ่าเป็นพิมพ์พระหน้าวังนะครับ แต่เนื้อนะครับมวลสาร แน่นแน่นหนึบหนึบนะ สวยๆอย่างนี้นะครับ ดูด้านข้างนะฮะ อือหือ ด้านหลังนะครับ พญาครุฑนะครับ ดูความแก่งของเนื้อครับ ความแก่งของเนื้อ ดูครับ อ่า โอเค สี่ร้อยบาทนะครับ หน้าวังนะครับ สมเด็จหน้าวัง ต่อไปเป็นรายการที่หกครับ อือหือ นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะ สวยๆอย่างนี้เนาะ จัดเลยครับ สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ดูครับ ความสวย นะ น้ำมันตังอิ้วนะ ซูมช้าๆชัดๆ อ่า อันนี้พิมพ์เจดีครับ อ่ะ สี่ร้อยบาทครับ รายการที่หก อ่า ชอบกดไลค์ด้วยนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์ใหญ่ คราบน้ำปูนเปลือกหอยเนี่ย อันนี้ อือหือ เม็ดหินนะ ด้านหลังเม็ดหิน กันกราน เนื้อกันกราน อ่า ดูภาพเต็มครับ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดมาแล้ว อ่า พิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ อ่า ดูมวลสารนะครับ เม็ดพุทธคุณ ลงหลัก อ่า ดูด้านหลังนะครับ อ่าจัดไปครับสี่ร้อยบาทนะรายการนี้สวยๆแบบนี้ครับเอาไปเลี่ยมนี่ดูดุดันเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าแล้วครับ อืมพิมพ์ใหญ่ไปเลยนะครับ อกนูนล่องลึกดูคาบครับ น้ำมันตั้งงิ้ว น้ำปูนเปลือกหอยนะ ดูครับ อ่าดันครับ แห้งๆน้ำปูนเปลือกหอย ดูครับ คาบหินนะครับ คาบหินคาบดินนะครับ มวลสารเพียบ แห้งๆแตกๆอย่างนี้นะอ่ะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท จัดไปครับ ชอบรายการไหนทักมาเลยนะครับ มีพีที่เท่าไหร่นะ บอกเราด้วย อ่ารายการที่สิบนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะอกนูน อืม มวลสารประมาณนี้เลยนะครับ ดูว่าแห้ง ความแกร่ง ไม่มีหักครับ เนื้อสารแน่นหนึบ มวลสารแน่นหนึบนะครับอ่ะรายการที่สิบ สี่ร้อยบาท อ่ารายการที่สิบเอ็ดนะอ่าเราใส่กรอบให้ด้วยนะ ทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าดูเนื้อครับดูมวลสารนะ น้ำปูน เปลือกหอยนะดูดิ ดูคราบ อ่า ดูครับดูด้านหลังนะขอบข้างไม่มีนะ มวลสารแบบนี้เลยนะครับ อืม มวลสารหินดินหยกเขียวนะ มี ชัดๆดูรอยแห้งเนื้ออ่ะ สวยๆแบบนี้นะ เลี่ยมกรอบแล้วนะฮะ อ่าสี่ร้อยบาทนะครับเอากันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะ แบ่งปันกันไปครับ อ่า เกตชัยโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะ มวลสารนะครับ ดินหินหยกเขียวเนี่ยเห็นชัดเลยครับ อ่าเลี่ยมกรอบให้ด้วยนะครับ มวลสารดูมวลสารครับ หินหยกเขียว เพียบเลยนะครับ น้ำปูนเปลือกหอยนะอ่ะดูครับช้าๆชัดๆไป อ่ะดูครับ สี่ร้อยบาทนะครับ เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ใส่กรอบคล้องได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะครับ อ่าพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูครับ ดูมวลสาร ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แบบนี้เลย ด้านหลังนะ อือหือแบบนี้แหละครับที่เขาชอบกัน จัดไป สี่ร้อยบาทครับ รายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ หกนูนล่องลึกนะครับ พิมพ์ใหญ่ ดูง่ายครับพิมพ์นี้ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ สนใจติดต่อกลับมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง อ่า ดูเม็ดครับ มวลสารครับ อ่า ปิดได้ปิดเลยนะครับ อ่า ปิดได้ปิดเลยครับ รายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการสุดท้าย อ่า ดูครับ พิมพ์ใหญ่ครับ ดูง่ายนะ สวยๆอย่างนี้นะครับ เลี่ยมคล้องคอได้เลยนะครับ แบบนี้ ไม่ต้องเอาไปเลี่ยมอีกแล้วครับ ใช้ได้เลย นอกจากจะเปลี่ยนกรอบนะครับ อยากได้กรอบ ไม่ใช่สแตนเลสนะ อยากได้กรอบเงินกรอบทองก็เอาไปเลี่ยมได้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ จัดไปครับ ดูภาพครับ เต็มๆ พิมพ์ใหญ่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบห้า อ่าวันนี้เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ยี่สิบสาม ก็มีเพียงสิบห้ารายการนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านที่ชมจบคลิปด้วยนะครับ และคนที่เข้ารับ เข้ามาชมนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ